สวัสดีค่ะ พบกับป้ากุ้งจากช่อง Crochet Cloud นะคะ หลังจากที่เราทำครบ หกดอกนะคะ นับจากตัวนี้ขึ้นมา สาม สี่ ห้า หก แถวที่หกนี้เราจะเริ่ม แถวที่เจ็ดนะคะ เราจะเริ่มขยายแขนเสื้อออกไปนะคะ ขยายต่อจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เราเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ เริ่มโดย ตอนจบอันนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาห้านะคะ ก็คือต้องการทำช่องด้านริมนี้ให้ แล้วก็ ใส่ตรงนี้ลงมาเลยสาม พอหนึ่งคอตรงนี้นะคะสาม อันนี้ก็คือเริ่ม เริ่มดอกใหม่ แต่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ว่า เราเพิ่มโซ่ด้านข้าง ให้มันให้มันช่องใหญ่ขึ้น เวลานั้นเราจะได้ขยายออกขยายดอกไปด้านข้างนะคะ อันนี้ก็ทำ ตามลายเลยค่ะ ทำตามลาย อันนี้ก็ คอทอห้าครั้ง ทำ ไป ตามลายไปจนสุดนะคะ เดี๋ยวมาดูด้าน ด้านสุดด้านอีกด้านนะคะ มาถึงสุดท้ายของแถวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ โซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอ ด้านริมไปแบบนี้ ให้มีช่องแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักโซ่ห้านะคะ สองสาม สี่ห้า โซ่ห้าแบบนี้ เราพลิกมานะคะ เราก็ทำ ทำลายต่อเลยก็แถวนี้ก็จะเป็น พอหนึ่งคอสองครั้งด้านนอกแล้วก็ บนฐานเดิมอีกสามครั้ง แล้วก็ด้านนอกอีกสองครั้ง อันนี้ก็ แบบนี้ไปนะคะ ลาย ถักแถวนี้ไปจนจบนะคะ พอมาถึงสุดแถวนะคะ เราก็ถัก พอหนึ่งคอ เจ็ดครั้งนะคะ เจ็ดครั้งออกมาด้านข้างนี้เลย แต่เราก็ โซ่สองนะคะ แล้วเราก็พอหนึ่งคอเป็นหนึ่งครั้ง เพิ่มด้านข้างเข้ามาแบบนี้ จากนั้นก็โซ่ ห้า แบบนี้เลยนะคะ แล้วพลิกด้าน แล้วก็ถักอันนี้ต่อ เป็น พอหนึ่งคอ ถักต่อมาเลยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น พอหนึ่งคอสิบเอ็ดครั้งนะคะ ก็คือด้านข้างสอง ตรงกลางเจ็ดแล้วก็ด้านข้างนี้อีกสองนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็แถวนี้ก็ถักต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านริมอีกด้านนะคะ มาถึงสุดแถวอีกด้านหนึ่งนะคะก็ถักพอหนึ่งคอ ให้ได้สิบ สิบเอ็ดครั้งนะคะคือออกมา ด้านที่เราเพิ่มออกมาเนี่ยสองสองครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่ สองนะคะแล้วก็ ทำที่เผื่อไว้อีก แบบนี้แล้วก็พอหนึ่งคอไปที่ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็ถักโซ่ ถักโซ่ห้านะคะ นี้แล้วก็พลิกด้าน พลิกด้านนะคะ แล้วก็ ถัก พอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็ตามลายเลยนะคะ ถักเข้ามาในนี้อีกห้าครั้งรวมเป็นเจ็ด สี่ เจ็ดครั้งแล้วก็ อันนี้ก็ตามลาย ทำตามลายไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างนะคะ หลังจากถักมาถึง ริมอีกด้านหนึ่งนะคะของแถวสุดท้ายนี่นะคะ เราก็ถักโซ่สองแล้วก็ พอหนึ่งคอ แบบนี้ เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นถักโซ่สามอันนี้เราเริ่มที่จะไม่ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มเป็น แขนแล้วนะคะ เราก็ถัก มาตามปกติเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็สาม แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักเหมือนลายตามปกติเลย อันนี้ก็โซ่ห้า แล้วก็มา คอทอห้าตรงนี้ ไป แบบนี้ นี่คือแถวถัดไป ซึ่งก็จะทำเหมือนแถว ริมตรงนี้เลยนะคะ ริมอันปกตินะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบอีกข้างหนึ่งนะคะ ถักมาถึงสุดแถวด้านนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ เหมือน เริ่มเริ่มทำแบบ ปกติตรงนี้เลยนะคะ อย่างนี้แล้วก็โซ่ สามเลยนะคะ แล้วก็พลิกด้าน แถวถัดไปก็จะเป็น อันนี้ก็ สาม อันนี้ก็เพิ่มตรงนี้มาสองนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็โซ่ห้า แล้วก็มา ตามลายเลยนะคะ ตามลายเดิมเลย ก็ถักต่อไปแบบนี้ อันนี้ก็โซ่ห้า แล้วก็ถักถักต่อไปตามลายเลยนะคะ อันนี้ถักแบบนี้นะคะ ขึ้นมา ขึ้นมาอีก หนึ่งอันนี้หนึ่งแถวแล้วนะคะ ขึ้นมาอีกสองสามสี่ อีกสี่แถวนะคะ คือจากอันนี้หนึ่งแถวแล้วก็ถักขึ้นมาอีกสามรวมเป็นสี่ ก็คือนับจากนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่สี่แถวนะคะดอกนะคะ นับจากนี้ขึ้นมาให้ได้สิบดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตอนนี้ได้เจ็ดแล้วนะคะ อีกสามดอกนะคะ แล้วเรามาเริ่มลดคอด้านหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ